สวัสดีครับพบกับรายการกับข้าวเมียนะครับผมวันนี้เราจะมาทำเนื้อทอดเลนะครับ ไก่ทอดเลคนก็ทำเยอะแล้วเราไม่ทำเราทำเนื้อทอดเลครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่เราได้เตรียมไว้แล้วเริ่มเลยครับ ลงเลยทอด
Wow.
โอ้ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบทอดสองแบบนะครับทอดด้วย ในกระทะที่มีน้ำมันกับทอดแบบหม้อไร้น้ำมันเราจะมาดูว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันครับ ทำเป็นเนื้อทอดเลนี่เนื้อก็เป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกนะชีสบอลเหรอ
อืม
เราปั้นไว้แล้ว เราก็มาคลุกกับเลครับ กลิ่นหอมเลยทีเดียว
Wow.
ลดไฟหน่อยค่ะ รู้สึกว่าไฟมันจะแรงไปนะคะ เกือบไปแล้ว
อะไรยังไม่ไหม้เลย
ครับครับ
มันก็กรอบปกติป่ะ
ครับ ถ้าตามสูตรของคุณนะครับอันนี้เป็นสูตรของเขานะครับผม
อืมสูตรของเขาอะไรล่ะ คุณนั่นแหละ สรรหามาให้ฉันทำ
อันนี้เป็นสูตรมาจากทางไหน
ไม่มี
อ้าวไม่ใช่เหรอ
สูตรมาจากอ่อนนุชนั่นน่ะอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับฉันเลย เอาหลุดแล้วนั่นน่ะ
อันนี้ก็เอาไปทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับแล้วก็เอาไปทำให้เด็กๆกินแฟนคลับของ รายการกับข้าวเมียแล้วก็แฟนคลับคุณนานามีลูกมีหลานเอาไปทำให้ลูกให้หลานกินได้ไปทำขายได้
ไม่
แล้ววันนี้ให้แฟนคลับคนไหนไปทำ กินครับผม
ไม่มีอ่ะ
สักหนึ่งชื่อ
อืม
ต้องมีสิคะที่มีลูก
เหลืองแล้วเนี่ยเหลืองแล้วเริ่มแล้ว
มีหลานมีอะไรเงี้ยก็ทำกินได้
แต่ว่าเนื้อมันก็มันใจนี้หน่อยนะเนื้อมันช้าไหม
โอ้เหลือง โอ้กลิ่นหอมด้วยนะ กลิ่นหอมจริงๆนะครับไม่ใช่กลิ่นไหม้
ไหม้ที่ไหนไม่เห็นจะไหม้เลย
ไม่อะไรดีครับ
ไม่ไม่ไม่ว่า
มุกอย่างอื่นอะไรก็ไม่เล่น ไม่มีไม่รักเธออะไรงี้ก็ไม่พูดไม่อะไร
เอา แล้วแม่แล้วแม่ไงไม่รู้จักเหรอ
เกิดไม่ทันค่ะ
อืม เดี๋ยว
โอ้นี่ครับ สุกเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะครับ อันนี้ทอดแบบในกระทะ ทอดด้วยน้ำมัน ว้าว น่ากินมาก สีสันสวยงาม
เดี๋ยวอีกนิดนึง คาโบ
โอเคครับนี่ สุกแล้ว หนึ่งชุดแรก ภาพเขาให้ แนน เนื้อทอดเล ชุดแรกเสร็จแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งชุดนะครับกับใช้หม้อทอดไร้น้ำมันครับผมเนื้อทอดเล นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งชุดนะครับ ทอดด้วยหม้อไร้น้ำมันครับผม หม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงออกมาสีสันน่ารับประทานไหม จัดไปครับเข้าไปเลย เครื่อง ถ้าใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันก็ตั้งอุณหภูมิตามที่ชอบเลยนะครับแล้วก็กะเวลาเอา
แล้วก็พริกด้วยนะ หั่นกับด้านอ่ะ
ปั๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับว้าว เนื้อทอดด้วยหม้อไร้น้ำมันครับโอ้ สีสันสวยงามมากเลยครับ ยืนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นเหมือนเป็นแบบเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ครับ โอ้
โอ้ยร้อน อืออืออือเออ
นี่ เสร็จแล้วครับ เนื้อทอดเลนะครับผม ว้าว สีสันน่ารับประทาน ครับนี่คือเนื้อที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับผม อันนี้ก็คือสี่ลูกนี้ก็คือทอดด้วย
ใช่ หม้ออะไรน้ำมัน
หม้ออะไรน้ำมันอันนี้ทอดด้วยน้ำมันเลยกระทะอันนี้เดี๋ยวชิมทอดด้วยน้ำมันเลยกระทะก่อนนะครับ
ตั้งดีตั้งเดี๋ยวมันหก
นี่ ฮึบ กรอบๆเลยเนี่ยเสียงดังกรอบๆเลย
กรอบไหม
กรอบ
มีรสชาติหรือเปล่า
อร่อยเลยครับเหมือนเรากินแฮมเบอร์เกอร์
อืม
จะ เค็มๆกรุบๆแล้วก็มีรสเลหน่อยๆแล้วก็ทอดด้วยน้ำมันมันจะ ฉ่ำๆน้ำอ่ะ มีน้ำมันหน่อยนึง อร่อยเลยครับเหมือนเรากินแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ ลูกนี้ทอดด้วยหม้อ
ไร้น้ำมัน
ไร้น้ำมัน นี่เป็นแบบแห้งๆเลย
ไหนดูดิเอามาใกล้
นี่เป็นแบบแห้งๆเลยครับเนี่ย
ๆอืม
มันจะแห้งๆนะไม่ฉ่ำเหมือนอันนั้น
อืม
อันนี้
ข้างในมันสุกหรือยัง
ข้างในสุกแล้วครับเนี่ย
ไหนดูดิ
ฮึบ อันนี้คือ
อืมเนื้อฉ่ำอยู่นะ
เวลาเรากินเข้าไปอ่ะ มันจะแห้งไปเลย แล้วมันก็จะไม่นุ่มเหมือนอันนี้ อันนี้มันจะกัดเขากัดไปแล้วแบบมีน้ำออกมาแต่อันนี้คือกัดไปแล้วแบบ เหมือนกินเนื้อย่างกินอะไรครับมันจะแห้งๆถ้าผมชอบอ่ะผมชอบอันนี้มากกว่าที่ทอดด้วย
อืมไหนดูอันที่ทอดน้ำมันฉ่ำไหม
เนี่ยทอดในน้ำมันนะครับมันจะฉ่ำกว่า
อ่าเนื้อมันจะฉ่ำแล้วก็อันนี้เนื้อมันจะแห้ง
ใช่แต่ถ้าอันนี้ใช่มันเรากินเนื้อย่างแล้วก็คลุกเล
อืม
รสชาติจะต่างกัน โอเคเดี๋ยวให้ที่รักผมชิมบ้างครับ
ไหนอันนี้อะไรนะหม้อทอด
อ้าว นั้นทอดด้วย
น้ำมัน
น้ำมัน ในกระทะ เป็นไงบ้างความรู้สึกบอกมาเลย
เดี๋ยว อืม กรอบ
ใกล้ๆได้ยินเสียงไหม
อืม อืมอร่อย แล้วก็อันนี้
ทอดด้วยหม้อไร้น้ำมัน
อืม ทอดด้วยหม้อแล้วน้ำมันแห้ง
ใช่เหมือนเนื้อย่างเลย
ใช่เนี่ย หนูชอบหม้ออะไรนะทอดน้ำมันอ่ะ
ทอดน้ำมัน
อืม ทอดน้ำมันอร่อยกว่า
ใช่ไหม
เนี่ย มันกรอบกว่าด้วย
พอกัดไปมันจะมีแบบน้ำ ฉ่ำๆออกมา
ใช่ กินกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อย
ใช่ครับกินกับน้ำจิ้มไก่กินกับซอส ทอดด้วยน้ำมันเหมือนกินแฮมเบอร์เกอร์เลยแฮมเบอร์เกอร์
อืม แฮมเบอร์เกอร์อะไร โอเคอร่อยดี
ครับ แล้วก็มีอะไรครับเนี่ย
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บมาจากทาง
มาทางไหนทางใต้เนี่ย
กินข้าวกันดีกว่าครับนี่ เนื้อทอดเล
ชอบแกล้งเมีย
เนื้อทอดเลกินกับข้าว หรือจะเข้ากันไหม นี่ กรอบ
ชิมต้มแซ่บฉันนี่
อร่อย
มากินข้าวกัน
ยังไงอะต้มแซ่บอ่ะ
อืมอร่อย เห็นไหมตุ๋นอยู่นานเนื้อยังไม่เปื่อยเลย
แซ่บ
กระดูกยังไม่เปื่อยเลย ไหน เนื้อยังไม่เปื่อยเลยนะ
ดึบ
อืม
อร่อยแล้วก็คุ้มค่ามากครับ ใครมีลูกมีหลานก็เอาไปทำให้กินได้ไปทำกินก็ได้ทำขายก็ดี ถึงเขาทำเป็นแบบไก่ทอดเล เยอะแล้วเราก็มาเป็นเปลี่ยนเป็นเนื้อมั่ง แล้วก็คลุก แล้วก็ปรุงตามชอบของใครของมัน ใช้เนื้อบดเนื้อสับ เนื้อเสือร้องไห้อะไรก็ได้มา แบบแปลงตามสูตรเอาแต่อันนี้ผมใช้เนื้อบด แล้วก็คลุกกันเลย มันก็จะอร่อยไปอีกแบบ เพราะอยากกินไก่บ่อยแล้ว
เนื้อก็บ่อยเหมือนกันช่วงนี้
<laughs> ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
สโลแกน
ใช่ครับ ช่วงนี้ อยากให้ทุกคนสู้ๆไง
ช่วงนี้อะไร
เอาอะไรไปดัดแปลงทำขายได้ก็ขายอะไรได้ก็ขายก่อนช่วงนี้ วันนี้จะให้แฟนคลับคนไหนเอาไปทำ มีไหมหนึ่งชื่อ แฟนคลับคนไหน
ไม่มี ใส่บ่อยๆเดี๋ยวมันด่าง
แฟนคลับใครก็ได้ที่มีลูกมีลูกน้อยมีหลานอะไรก็ได้
ไม่มีอ่ะไม่รู้
หนึ่งชื่อ
แฟนคลับคุณนั่นแหละ
นะครับลุงไม่มีแฟนคลับหนูเยอะกว่า
เยอะแยะวันก่อนเมื่อวานอ่ะเด็กทักรู้อะไรอ่ะ
เห็นยังคุยกันในกลุ่ม อ๋อ
คุยกันในกลุ่มอะไรอ่ะ เมื่อวานกลับไปบ้านมะเด็กทักอยู่ เมเนสเมเนสอะไรเขาว่าหน้าเหมือนเมเนส
เด็กมาทัก
ใช่เหรอ นั่นแหละแฟนคลับคุณเด็กแถวบ้าน
เพราะว่าตอนนี้500 ซับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับถ้าใครดูคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปแค่นี้ผมก็ขอบคุณแล้วครับเดินมาก็มีคน ดูสักนิดสักหน่อยมีคนมาทักผมก็โอเคแล้ว
เด็กแถวบ้าน
ใช่ เด็กแถวบ้านผู้ใหญ่แถวบ้านก็มาทักเยอะ
ใช่เหรอ
แค่เขาดูปุ๊บก็ดีใจแล้วมายิ้มมีความสุขผมก็โอเคอ่ะ แต่อร่อยจริง มันก็กรอบด้วย
อืม ข้าวมัดจานเลย
ขอตัวไปกินข้าวก่อนข้าวต่อก่อนนะครับ
ข้าวตรง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เอาไปทำ กินก็ได้ทำขายก็ดีทำกินในครอบครัวให้ลูกให้หลานกินง่ายๆสบายๆใช้ชีวิตให้มีความสุข กินอาหารให้อร่อยแล้วก็ สุขภาพดี ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again tomorrow.